สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คนะครับจาก YouTube Channel ของ Landmark และก็ Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ TheHills นะครับอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ภายใต้ Landmark นะครับผมอยู่ห่างจากแยกจปรนะครับเพียงแค่ สาม กิโลเมตร แล้วก็อยู่ห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปรเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ท่านจะสังเกตเห็นว่าเขาชะโงกอยู่ด้านหลังของผมนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับ โครงการ TheHills นะครับตั้งอยู่บนเนินของพรหมณีนะครับผมทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ต่ำกว่าตัวภูเขานะครับเมื่อเรายืนอยู่ที่แปลงนะครับแล้วก็มองไปที่ตัวเขาชะโงกนะครับจะทำให้เราเห็นเขาชะโงกอยู่ที่กึ่งกลางของภูเขานะครับบรรยากาศของที่นี่นะครับเย็นสบายนะครับเพราะอยู่บนที่สูงนะครับโครงการของ TheHills นะครับมีแปลงเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ตารางวาจนถึง สองร้อยหก ตารางวานะครับ ฝั่งขวามือของผมนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่ง B นะครับขนาดจะอยู่ที่ สองร้อยหก ตารางวานะครับผม จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับมีลูกบ้านนะครับเข้ามาถมที่แล้วก็เริ่มที่จะจัดสวนและทำเป็นสวนแบบนี้นะครับผมขนาดฝั่งนี้ก็คือ สองร้อยหก ตารางวานะครับตัวแปลงเองหน้ากว้างอยู่ ยี่สิบ นะครับและส่วนความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม เมตรนะครับผมทำให้หน้ากว้างไม่แคบเกินไปส่วนความลึกก็พอดีนะครับถ้าเราจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับผมส่วนอีกฝั่งหนึ่งของผมก็คือฝั่ง A นะครับฝั่ง A ฝั่งนี้จะขนาดจะอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับถ้าท่านมองไปด้านหลังของผมนะครับท่านจะเห็นว่าเขาชะโงกจะอยู่ตรงกับฝั่ง A นะครับผมตรงเป๊ะเลยนะครับ ส่วนฝั่ง A หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ เป็นไซส์ที่กำลังดีและครับ ก็เหมาะมากๆนะครับ ในส่วนของการที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับผม เพราะว่าการเดินทางสะดวกมากๆครับ เดินทางจากรังสิตนครนายกนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงสะพานมัคควานนะครับ มุ่งหน้ามาที่โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ พอเจอแยกนะครับ ให้คุณเลี้ยวซ้ายนะครับผม และยูเทิร์นแรกตรงวัดหนองเตยนะครับ พอยูเทิร์นเสร็จให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ สอง กิโลนะครับ และก็จะเจอที่ทำการผู้ใหญ่บ้านโคกหนองยาง เลี้ยวซ้ายเข้ามา สี่ร้อย เมตร ก็จะเจอแปลงเราอยู่ซ้ายมือนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่มีถนนในโครงการกว้างมากๆนะครับ อยู่ที่ เก้า เมตรด้วยกันนะครับผม น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับผม ท่านจะเห็นได้ว่าเรามีการติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับผม ประมาณกึ่งกลางของตัวโครงการแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการต่อขยายมาจนถึงด้านท้ายของโครงการด้วยเช่นกันนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมผ่อนสบายนะครับ ห้า ปีกับเจ้าของโครงการนะครับ สามารถผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วครับ ส่วนฝั่งที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ด้านหลังของผมก็คือฝั่ง A นะครับ ฝั่ง A จะมีขนาดอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เมตร โดยเฉลี่ยนะครับ แปลงฝั่ง A นะครับ จะเหลืออยู่แปลง เอ หก เอ เจ็ด เอ เก้า และก็ เอ สิบเอ็ด นะครับผม เป็นแปลงที่มีขนาดที่สวยนะครับผม แล้วก็พอที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ฝั่ง A จะเป็นฝั่งที่หันหน้าเข้าหาเขาชะโงกอย่างที่ท่านเห็นนะครับผม อย่างที่ผมได้แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ เวลาเรายืนอยู่ที่แปลงฝั่ง A นะครับ เราจะเห็นเขาชะโงกอยู่ตรงกลางของภูเขานะครับ ไม่ได้อยู่ต่ำนะครับ เพราะว่าจุดที่เรายืนอยู่ก็คือจุดที่เป็นเนินสูงสุดของพรหมณีด้วยเช่นกันนะครับ เรามีการติดตั้งเสาไฟนะครับ ตอนนี้ติดตั้งจนถึงกึ่งกลางของตัวแปลงแล้วครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับ ถนนในโครงการอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือกว้าง เก้า เมตรด้วยกันนะครับ ลงหินคลุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่สำคัญเลยสามารถผ่อนกับเจ้าของโครงการได้นานถึง ห้า ปีนะครับ การผ่อนก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนยาวถึง ห้า ปีเลยนะครับ แล้วก็ยอดสุดท้ายเราก็ชำระในวันโอนกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดินนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังจะมองหาที่ดินที่ไม่ได้อยู่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆนะครับผมที่นี่ก็จะเป็นคำตอบที่ดีอีกคำตอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปรเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ และก็อยู่ห่างจากอำเภอเมืองเพียงแค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เหลือแค่ ห้า แปลงสุดท้ายแล้วครับผมยังไงผมและทีมงานก็จะรอต้อนรับท่านอยู่ที่แปลงนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ